เพราะว่าชีวิตนั้น มันจะมีวิบากร้ายไล่ล่าอยู่ตลอดเวลา วิบากร้ายที่หนักด้วยนะไม่ใช่เบานะ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสในติงสมัตตาสูตรคงคาสูตรเนี่ยว่า แต่ละคนไม่เว้นแม้แต่พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือแต่ละทุกชีวิต ทุกชีวิตคนสัตว์ทุกชีวิต ล้วนได้พลาด ทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ พลาดเสพกิเลสตัณหาทำไม่ดีมา สะสมเป็นวิบากร้ายมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้นับล้านปีไม่ถ้วนเลยล้าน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 ปีหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหจะมีเรื่องร้ายเล่นงานชีวิตตลอดเวลา ถ้าไม่ได้มีพลังบุญกุศลนี่จะหนักอย่างเดียวเลยเหมือนกับคนในโลกตอนนี้เนี่ย พลังบุญนี่แทบไม่มีเลยพลังกุศลก็น้อยยุคนี้ คือคนเห็นแก่ตัวไงบุญนี่ไม่ได้ชำระกิเลสกันเลยแหละมีแต่เพิ่มกิเลสมีแต่บาปเพิ่มบาปเพิ่มกิเลส มีแต่เพิ่มบาปเพิ่มกิเลสกันไป วิบากก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พลังความดีที่จะพึ่งตัวเองและเกื้อกูลกันนี่น้อย จะเกื้อกูลช่วยเหลือกันน้อยมีแต่ความเห็นแก่ตัวคนก็กอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัวเองแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันเบียดเบียนกันทำร้ายกัน โอ้โหทำร้ายทั้งคนด้วยกันทำร้ายทั้งสัตว์เอาไปเอามาก็ทำร้ายตัวเองด้วย โอ้ทำไม่ดีสารพัดเรื่อง ตามอำนาจของกิเลส เพราะไม่ได้เรียนรู้ธรรมะแท้ พอวิบากร้ายลงเนี่ยทั้งวิบากใหม่วิบากเก่าลงลุ่มเข้าไปตอนนี้นี่ทั้งโลกเลยตอนนี้ป่วนกัน น่าเดือดร้อนวุ่นวายทุกข์ทรมานหวั่นไหวกันทั้งโลกเลย เดือดร้อนกันทั้งโลกเลย นี่ไม่ได้มีพลังความดีคุ้มครองความดีที่เป็นบุญ กับกุศล กุศลอาจจะมีเศษของกุศลบ้าง มีกุศลใหม่บ้างแต่มันไม่มาก <coughs> มีกุศลใหม่บ้างมันก็ไม่มาก นะมีกุศลเก่า มันก็ยังตามมาช่วยไม่มากมันหมดไปเรื่อยๆแน่นอนทุกคนเคยทำกุศลเก่ามาตามสมควร นะหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เหมือนกันแต่ ทำบาปมาเยอะกว่า นะสะสมกิเลสนะเยอะกว่า นะกุศลใหม่ก็ยังไม่ได้มากนักในยุคนี้ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ นะแต่บาปสิมันเยอะ แล้วยังมาทำบาปเพิ่มอีก คือมาเสพกิเลสเพิ่มมาเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเพิ่ม มันก็เลยหนักยุคนี้ยังไงก็หนักในวิทยาศาสตร์ก็จะไปยังไงเขาอวดดิบอวดดีว่าด้านวัตถุมันจะแก้ปัญหาได้นี่ใครก็ว่าใครแน่ใครก็ว่าใครแน่พยายาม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  โอ้ขนาดคิดวัคซีนมาได้อีกสักพักเอ้า มันก็เปลี่ยนสายพันธุ์อีกอะไรอีกนะคิดวัคซีนมาได้ต่อให้มันยังไม่เปลี่ยนสายพันธุ์แต่ความกลัวกังวลเข้าไปเล่นงาน การอยากเสพสิ่งที่เป็นพิษเข้าไปเล่นงานโอ้โหสุขภาพก็ย่ำแย่ภูมิต้านทานลดมันก็ใช้ไม่ได้อีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เขายังไม่ได้รู้ลึกซึ้งถึงต้นเหตุที่แท้จริงของมัน ว่ามันเกิดจากกิเลสอยากเสพอบายมุขเป็นหลักเลย การไปเสพอบายมุข กามโลกธรรมอัตตา ตั้งแต่หยาบหยาบร้ายๆไปเลยไม่ต้องพูดถึงชนิดระดับกลางระดับละเอียดนี่เขาไม่รู้เรื่องหรอกหยาบหยาบร้ายๆนี่ก็ไม่รู้เรื่องกัน ก็เลยโอ้โหหนักไม่รู้จะ จบยังไงอาจารย์ก็ยังคิดไม่ออกว่าเขาจะจบยังไงของเขา นะยังคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะจบยังไงของเขาเขาจะไปยังไง ทั่วโลกเลย ไปไม่ถูกกันเลยว่าเขาจะแก้ยังไงแต่ของเรานะรู้ที่จบนะ ของเรารู้ที่จบนะของเราเนี่ยรู้ว่าจะจบยังไง นะ จบด้วยปฏิบัติ อริยศีลนี่แหละ อริยสัจสี่ แล้วก็ บำเพ็ญกุศลปฏิบัติบุญคืออริยสัจสี่ ชำระกิเลสไป ปฏิบัติกุศลก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันพึ่งตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละทางออกเราพิสูจน์มาแล้วแล้วก็เป็นเช่นนั้น ในขณะที่ทางโลกก็เดือดร้อนกันอย่างหนักเลยแต่ น่า องค์กรเครือข่ายอโศกพวทเราก็อยู่ได้นะไม่มีปัญหาเราอยู่ได้เราอยู่เย็นเป็นสุขดีอยู่รอดปลอดภัยดี นะด้วยพลังบุญกุศล นะบุญที่ชำระกิเลสชำระทุกข์ชำระชั่วได้ ชีวิตได้สุขแท้ๆดีแท้ๆ นะกุศลก็ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ทำการงานที่ดีงามช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นไป เป็นวิบากดีที่ดูดดึงสิ่งดีเข้ามาผลักดันสิ่งเลวร้ายออกไป ชีวิตเราจึงอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข นะ ถ้าเราเป็นแบบเดิมนะคิดดูสิ แบบเดิมๆที่เรายังมีความโลภความโกรธความหลงที่มาก คิดดูสิมันจะเป็นยังไงเราโลภมากๆมากๆมากๆในขณะที่เราโลภอยากได้มากๆมากๆแต่ตอนนี้นี่สถานการณ์โควิดมาอย่างนี้ มันจะสามารถได้มากดังใจหมายไหม ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เงินทองหาเงินได้มากหาอะไรอะไรสิ่งที่ จะเอามากินมาใช้หรือมาเสพต่างๆมันจะหาได้มากไหมตอนนี้ ไม่นะ เอาแค่ว่า หาเงินได้ไม่มากเนี่ย แต่ภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะเอาแค่ว่าเราต้องหาเงินให้ได้มากๆมากๆมากๆแต่มันไม่ได้มากดิเราจะสุขหรือทุกข์ ทุกข์นะไม่เชื่อลองดูสิ เราอยากได้อะไรมากๆแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันทุกข์นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นี่ท่านตรัสเอาไว้ นะในพระไตรปิฎกเล่มที่4ข้อที่14คิดดูสิคนในโลกนี้จะทุกข์ขนาดไหนตอนนี้ จะทุกข์กันขนาดไหน เขาอยากได้เงินมากๆแต่ตอนนี้หาได้ไม่มากแล้ว เศรษฐีร่ำรวยยังขายของไม่ได้เลย นะขายของไม่ได้เลยนอกจากขายไม่ได้บริษัทเจ๊งอีกต่างหากว่ามันโควิดเข้ามาอย่างนี้ต้องหยุดก็มี วัสดุอุปกรณ์จะมาใช้ก็ไม่มีคนจะมาทำงานก็ไม่มี นะพอคนจะติดโควิดกันก็มาทำงานกันไม่ได้มาก็จะติดโควิดกันอย่างนี้เป็นต้น จะเป็นกันยังไง นะ วัสดุอุปกรณ์ที่เคยได้จาก บริษัทต่างๆเคยได้จากคนจากบริษัทต่างๆก็ไม่ได้เพราะบริษัทอื่นๆก็ปิดเหมือนกันปิดตัวกันไปเพราะโควิด ทำให้ไปทำงานไม่ได้ทำให้ไม่มีอุปกรณ์ในการไปทำ เท่านี้สองอย่างนี่ก็ บริษัทใหญ่ๆทั้งหลาย ก็ ขนาดเศรษฐีใหญ่ยังต้อง โอ้โหลดรายได้ลงไปหรือหยุดกิจการลงไปเพราะฉะนั้นอยากได้ก็ไม่ได้ทุกไหม ทุก คนทั่วไปที่เกี่ยวข้องอีก พนักงานต่างๆนะใช่ไหมก็อยากได้ รายได้ต่างๆ แล้วไม่ได้ไปไงทุกไหมทุกอยากได้เงินมากๆเนี่ยนั่นเชิงนี้ นะ โอ้โห ก็ต้องทุกข์กันไปใหญ่เลยนะ ความโลภอย่างเดียวนี่ก็ทุกข์ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเนาะตอนนี้อยากได้อะไรเราอยากได้ อาหารมากๆอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มากๆแต่มัน ไม่ได้สิองค์ประกอบอย่างนี้มันไม่ได้ถ้าไม่ได้ลงมือทำเอาเอง จะไปซื้อมันก็ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันไม่มีขาย การมีขายมันก็น้อยลงน้อยลง คืออยากได้อะไรอยากเสพอบายมุขก็ไปเสพยากนะตอนนี้เขาก็จะจับเอาด้วยตอนนี้ เขาก็ปิดแหล่งอบายมุขอยากเที่ยวโลภอยากเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว โลภอยากทำอะไรอีกก็เยอะแยะ หลายอย่างที่อยากได้อยากเป็นอยากมีอยากทำอยากเสพมันก็ไม่ได้ สถานการณ์อย่างนี้ถ้าเป็นเราสมัยก่อน ตอนเราโลภเป็นไงทุกข์ไหม ทุกข์ แล้วตอนนี้เรามาลดความโลภลงไปเราไม่ได้ไปอยากได้สิ่งเหล่านั้น ทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ ดีไหมดีเห็นไหมเห็นอานิสงส์เห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของการกำจัดกิเลสไหมล่ะ นี่เรากำจัดกิเลสได้เจอสถานการณ์เดียวกันกับเขาเลยเนาะเขาทุกข์เราไม่ทุกข์ เห็นไหมเขาขัดข้องเขาวุ่นวายเขาเดือดร้อนเขากลัวกังวลหวั่นไหว เราไม่มีความขัดข้องไม่มีความวุ่นวายไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความกลัวกังวลหวั่นไหวเพราะไม่ได้เสพสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ไม่เป็นไม่มี ไม่ได้ทำไม่ได้เสพสิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่เห็นจะทุกข์อะไร สบายสุขสบายใจไร้กังวล เอาเวลามาทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์แทนโอ้ยสุขสบายใจไร้กังวล มาทำอาหารไร้สารพิษ กสิกรรม ไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก ได้พืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษมันก็ดีที่สุดในโลกเลย มาทำการงานอื่นๆที่เป็นประโยชน์มาชำระกิเลสส่วนที่เหลือมาทำการงานที่เป็นประโยชน์ต่างๆโดยเฉพาะตอนนี้เน้นไปทำกสิกรรมไร้สารพิษ จะให้ได้อาหารที่เป็นหนึ่งในโลก หรือการงานอื่นๆที่จำเป็นเราก็ทำควบคู่กันไป อย่างนี้เป็นต้น นี่เราก็มาทำอันนี้เป็นหลักเอามาทำสมดุลร้อนเย็นให้กับชีวิตจะได้แข็งแรง อย่างนี้เป็นต้นนะ เอาเวลามาฟังธรรมมาสนทนาธรรม นะเพื่อที่จะชำระกิเลสเพื่อเป็นกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วม ในการชำระกิเลสในการทำสิ่งที่ดีในแง่เชิงต่างๆอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่เราเอามาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต นะเอามาสื่อสารช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนไปอย่างนี้เป็นต้น นะ